คุณชื่ออะไร ทำไมเธอจึงสอบได้คะแนนเต็มทุกวิชา บ้านของคุณอยู่ที่ไหน อ๋อ หนูเข้าใจแล้วค่ะคุณครู โอ้ยปวดหลังจังเลย ว้าว วันนี้คุณแต่งตัวสวยจังเลย สวัสดีค่ะ หนูชื่อไข่มุก จันทรรัตน์จากช่อง Chayjula Channel ค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอเครื่องหมายวรรคตอนค่ะ เครื่องหมายวรรคตอนเป็นเครื่องหมายที่ใช้ประกอบการเขียน เมื่ออ่านข้อความที่ใช้เครื่องหมายบางชนิด ต้องทำเสียงให้สอดคล้องกับข้อความ เครื่องหมายวรรคตอนบางชนิดใช้แยกส่วน แยกตอน หรือบางชนิดต้องอ่านเครื่องหมายนั้นๆ เครื่องหมายวรรคตอนมีหลายแบบเลย เรามาเรียนรู้กันเถอะ เครื่องหมายที่หนึ่ง อัศเจรีย์ อัศเจรีย์ ใช้เขียนหลังคำอุทาน หรือข้อความที่มีลักษณะคล้ายคำอุทาน เพื่ออ่านออกเสียงแสดงความรู้สึก ดีใจ เสียใจ ตกใจ แปลกประหลาดใจ เช่น ชัยโย อ๋อ โอ้ย อ๋อ หนูเข้าใจแล้วค่ะคุณครู โอ้ย ปวดหลังจังเลย ว้าว วันนี้คุณแต่งตัวสวยจังเลย เครื่องหมายที่สอง ปรัศนี ปรัศนีใช้เขียนท้ายประโยคที่เป็นประโยคคำถาม เช่น คุณชื่ออะไร ทำไมเธอจึงสอบได้คะแนนเต็มทุกวิชา บ้านของคุณอยู่ที่ไหน เครื่องหมายที่สาม อัญประกาศ อัญประกาศใช้สำหรับเขียนคร่อมคำหรือข้อความที่เป็นคำพูด เพื่อเน้นข้อความให้เด่นชัด เช่น คุณแม่บอกว่าให้รีบกลับบ้าน คุณยายกำลังทำอะไรอยู่คะ มะลิถาม เดี๋ยวไปตลาดพร้อมกันนะ ปู่ตะโกนบอก เครื่องหมายที่สี่ มหัพภาค มหัพภาคใช้ไว้หลังตัวอักษรหรือตัวเลข ใช้เขียนไว้หลังตัวอักษรเพื่อให้รู้ว่าเป็นอักษรย่อ เช่น มจุด คจุด ย่อมาจากมกราคม ใช้เพื่อแสดงว่าจบประโยคหรือจบข้อความ ใช้เขียนไว้ข้างหลังตัวอักษรหรือตัวเลขเพื่อบอกลำดับข้อ เช่น หนึ่งจุด คำเต็มคือ ข้อที่หนึ่ง ใช้คั่นระหว่างชั่วโมงกับนาทีเพื่อบอกเวลา เช่น เก้าจุดสามศูนย์ น จุด อ่านว่า เก้านาฬิกาสามสิบนาที เครื่องหมายที่ห้า จุลภาค จุลภาคใช้เขียนคั่นคำ ตัวเลข หรือข้อความ การใช้จุลภาคคั่นจำนวนตัวเลข นับจากหลักหน่วยไปทีละสามหลัก ตัวอย่างเช่น หนึ่ง จุลภาค ศูนย์ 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 อ่านว่า หนึ่งพัน หนึ่ง ศูนย์ จุลภาค ศูนย์ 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 อ่านว่า หนึ่งหมื่น การใช้จุลภาคคั่นคำ เช่น ทัศนา หมายความว่า ดู จุลภาค เห็น ใช้คั่นคำในรายการที่เขียนต่อกันตั้งแต่สามคำขึ้นไป กรณีที่รายการสุดท้ายมีคำว่า และ หรือ ไม่ต้องใส่จุลภาคหลังรายการรองสุดท้าย เช่น ในหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวัน ได้แก่ วันจันทร์ จุลภาค วันอังคาร จุลภาค วันพุธ จุลภาค วันพฤหัสบดี จุลภาค วันศุกร์ จุลภาค วันเสาร์ และวันอาทิตย์ เครื่องหมายที่หก นขลิขิต นขลิขิต คนส่วนใหญ่ชอบเรียกว่า วงเล็บ ใช้สำหรับเขียนคร่อมคำ ตัวเลขหรือข้อความ เพื่ออธิบายหรือขยายข้อความให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ใช้อธิบายคำที่อยู่ข้างหน้า เช่น สุภาพ วงเล็บเปิด อ่านว่า สุภาพ วงเล็บปิด อาหาร วงเล็บเปิด อ่านว่า อาหาร วงเล็บปิด ใช้กับชื่อ เช่น พระยาอุปกิจศิลปสาร วงเล็บเปิด นิ่มกาญจนชีวะ วงเล็บปิด รัชกาลที่ห้า วงเล็บเปิด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วงเล็บปิด ใช้สำหรับขยายข้อความ เช่น ตาของเธอสวยเหมือนเนื้อทราย วงเล็บเปิด เนื้อทรายเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง ซึ่งมีตาสวยมาก วงเล็บปิด เครื่องหมายที่เจ็ด เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ จำนวนที่เทียบเป็นส่วนร้อย หรือร้อยละ แทนด้วยเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ ใช้เปรียบเทียบเป็นส่วนร้อย หรือร้อยละ เช่น น้ำมันพืช หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่านว่าน้ำมันพืช หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เครื่องหมายที่แปด ไม้ยมก ไม้ยมก ใช้เขียนไว้หลังคำหรือข้อความ เพื่ออ่านคำหรือข้อความนั้นซ้ำกันสองรอบ ใช้อ่านคำซ้ำ เช่น เด็ก ไม้ยมก กำลังเล่นของเล่น อ่านว่า เด็กๆกำลังเล่นของเล่น เธอเดินไป ไม้ยมก อย่างไม่มีจุดหมาย อ่านว่า เธอเดินไปเดินไปอย่างไม่มีจุดหมาย เครื่องหมายที่เก้า ไปยาลน้อย ไปยาลน้อย ใช้เขียนท้ายคำเพื่อละเนื้อความ หรือชื่อเฉพาะส่วนหลัง ที่โดยทั่วไปผู้อ่านควรทราบอยู่แล้ว ทำให้คำนั้นสั้นลง แต่เวลาอ่านต้องอ่านเต็มทั้งข้อความ เช่น กรุงเทพไปยาลน้อย อ่านว่ากรุงเทพมหานคร โปรดเกล้าไปยาลน้อย อ่านว่าโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม เครื่องหมายที่สิบ ไปยาลใหญ่ ไปยาลใหญ่ ใช้เขียนหลังข้อความที่ยังไม่จบ ยังมีข้อความต่อไปอีกมาก และข้อความนั้นเป็นข้อความประเภทเดียวกัน การอ่านเครื่องหมายให้อ่านว่า ละ หรือ และอื่นๆ เช่น ผลไม้ไทยมีมากมาย เช่น มังคุด ขนุน มะยม ไปยาลใหญ่ เมื่ออ่านถึงไปยาลใหญ่ให้อ่านว่า ละ หรือ และอื่นๆ ตัวอย่างเช่น ผลไม้ไทยมีมากมาย เช่น มังคุด ขนุน มะยม ละ หรือ ผลไม้ไทยมีมากมาย เช่น มังคุด ขนุน มะยม และอื่นๆ เครื่องหมายที่สิบเอ็ด ทับ ทับ ใช้ขีดหลังจำนวนตัวเลข เพื่อแบ่งจำนวนย่อยออกจากจำนวนใหญ่ การใช้เครื่องหมายทับ เช่น บ้านเลขที่ สิบห้าทับหนึ่ง อ่านว่า บ้านเลขที่ สิบห้าทับหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งทับห้า อ่านว่า ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งทับห้า เครื่องหมายที่ สิบสอง เสมอภาค เสมอภาค ใช้เขียนกำกับข้อความที่เท่ากัน มักใช้ในทางคณิตศาสตร์ การใช้เครื่องหมายเสมอภาคในทางคณิตศาสตร์ เช่น ห้าบวกห้า เสมอภาค สิบ อ่านว่า ห้าบวกห้า เท่ากับ สิบ การใช้แสดงความหมายที่จะกล่าวถึง เช่น สีดำ เสมอภาค ความลึกลับน่ากลัว อ่านว่า สีดำ เท่ากับความลึกลับน่ากลัว สีขาว เสมอภาค ความสะอาดบริสุทธิ์ อ่านว่า สีขาว เท่ากับความสะอาดบริสุทธิ์ เครื่องหมายที่ สิบสาม บุพสัญญา บุพสัญญา ใช้เขียนแทนคำหรือข้อความ ที่เหมือนกับคำหรือข้อความในบรรทัดก่อนหน้า การอ่านให้อ่านเหมือนกับคำหรือข้อความที่บรรทัดก่อนหน้า การใช้เครื่องหมายบุพสัญญา หนึ่ง บุพสัญญา หนึ่ง ให้อ่านว่า หนึ่ง อ่านว่าหนึ่ง สิบเอ็ด บุพสัญญา สิบเอ็ด ให้อ่านว่า สิบเอ็ด อ่านว่า สิบเอ็ด เครื่องหมายที่ สิบสี่ ยัติภังค์ ยัติภังค์ ใช้เขียนไว้หลังคำหรือข้อความ ใช้เขียนแยกพยางค์เพื่อบอกคำอ่าน เช่น กะ ยัติภังค์ ตัน ยัติภังค์ ยู อ่านว่ากตัญญู เมต ยัติภังค์ ตา อ่านว่าเมตตา ใช้เขียนเพื่อบอกความหมายว่าถึง เพื่อแสดงช่วงเวลา สถานที่ เช่น สิบจุดศูนย์ศูนย์ นจุด ยัติภังค์ สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นจุด หมายถึง สิบนาฬิกาถึงสิบเอ็ดนาฬิกา เชียงใหม่ ยัติภังค์ ระยอง หมายถึงจังหวัดเชียงใหม่ถึงจังหวัดระยอง เครื่องหมายที่สิบห้า สัญญประกาศ สัญญประกาศใช้สำหรับขีดเส้นใต้ คำที่ต้องการเน้นเป็นพิเศษเพื่อให้สังเกตได้ชัดเจน เช่น หนึ่ง วันสงกรานต์ตรงกับวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนของทุกปี สอง หมายเหตุ ให้นักเรียนปฏิบัติตามระเบียบของโรงเรียน สาม ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียว สำหรับวันนี้หนูนำเสนอแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องของหนูด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ